สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อสี่ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อสี่ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า การได้เล่นกับออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย ถือว่าเป็นเกียรติมากแล้ว ทีมจากอาเซียนได้โปรดอย่าอิจฉาเลย จงให้เกียรติซึ่งกันและกันเถอะ มุมมองท่านต่อมาครับ ออสเตรเลียเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก แต่เวียดนามก็เล่นได้ดีเช่นกัน ยินดีกับออสเตรเลียด้วยนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า วันนี้พวกเราแพ้ออสเตรเลีย พวกเราจะโทษกรรมการอีกไหม ก็เหมือนอย่างเช่นเคย ก่อนแข่งโม้เอาไว้เยอะ หลังจากพ่ายแพ้ ก็โทษกรรมการบ้างละ โทษคู่ต่อสู้เล่นแรงบ้างละ โทษสนามไม่ดีบ้างละ บลาบลาบลา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คะแนนฟีฟ่าจะลดลงไหม ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า พยายามพ่ายแพ้อีกสามนัด เพื่อแพ้ให้ครบสิบนัด คอมเมนต์ท่านมาครับ ความจริงแล้ว ด้านความสามารถเฉพาะตัว และด้านเทคนิค ทีมเวียดนามไม่ได้เป็นรองเลย แต่พวกเราแพ้ เพราะการเลือกใช้ผู้เล่น และแท็กติกของโค้ช ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า บางคนคิดว่าทีมออสเตรเลียเหมือนกับทีมมาเลหรืออินโด <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ ฟานวันดึก ยังคงได้รับการสนับสนุนและลงเล่นเป็นตัวหลักอยู่เสมอ ผมชื่นชมในศรัทธาของโค้ชปาร์คจริงๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า พยายามแพ้ใหม่อีกครั้งนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หลังจากจบเกมนี้ ผมคิดว่าพวกเราควรจะฝึกฝนนักวอลเลย์บอลมาเล่นฟุตบอล เนื่องจากรูปร่างของพวกเขานั้นเล็กเกินไป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ทีมของพวกเรามีรูปร่างเล็ก ความเร็วทางกายภาพ และความเร็วทางเทคนิคนั้นอ่อนแอกว่า ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่จะพ่ายแพ้ ชาวเวียดนามส่วนใหญ่ ต่างก็รู้ว่ามันจะจบลงยังไง แต่พวกเขาก็ยังคงหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น คอมเมนต์ถัดมาครับ แพ้ แต่ถือว่าสมเหตุสมผลแล้ว ฮุงสูงเล่นได้ดีเลย หลังจากได้รับบาดเจ็บกลับมา ตวนไฮควรจะได้เล่นเป็นตัวหลักแทนที่เตียนลิน และเตียนดุง ถือว่าโชคไม่ค่อยดีเลย โดยทั่วไปแล้ว ถือว่าทั้งทีมเล่นกันได้ดี โค้ชปาก็เปลี่ยนตัวได้อย่างสมเหตุสมผล โชคไม่ดีที่ความแข็งแกร่งของพวกเราด้อยกว่าพวกเขา ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ระดับแตกต่างกันมาก ดินเจืองกลับมาเล่นได้ดีจริงๆ ตวนไฮก็เล่นได้ดีสำหรับการเล่นในครั้งแรก กวงไฮ คองเฟือง วันทัน ก็ถือว่าโอเค เฝ้ารอชมการแข่งขันที่จะพบกับทีมจีน มุมมองท่านต่อมาครับ เกมนัดถัดไปที่จะพบกับทีมจีน ผมอยากให้เอาชนะทีมจีน เหมือนกับที่แฟนบอลกัมพูชาอยากจะเอาชนะพวกเรา แฟนบอลของพวกเราเมื่อเวียดนามพบกับทีมจีน ก็ไม่ได้แตกต่างจากแฟนบอลของกัมพูชาตอนที่พบกับทีมของพวกเราเลย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ตัวสูงกว่า ขายาวกว่า น้ำหนักมากกว่า ร่างกายแข็งแกร่งกว่า วิ่งเร็วกว่า และมีคลาสมากกว่า แต่การขอให้เวียดนามเอาชนะหรือเสมอกับออสเตรเลีย มันดูจะมโนเกินไปนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แม้ว่าการแพ้ สี่ศูนย์ จะเป็นความพ่ายแพ้ที่หนักที่สุด ในการคุมทีมชาติเวียดนามของโค้ชปาร์ค แต่มันก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยม ในช่วงการแข่งขันรอบคัดเลือก สองถึงสาม นัดที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทีมนี้เพิ่งจะล้มเหลวในการแข่งขันรายการ เอ เอฟ เอฟ ครับ ชาวเวียดนามท่านต่อมามีมุมมองว่า ครึ่งหลังมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อจำกัดจำนวนประตู แต่ถ้าหากยังคงเหมือนกับครึ่งแรก น่าจะแพ้ สิบศูนย์ คอมเมนต์ถัดมาครับ โดยทั่วไปแล้ว พวกเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับออสเตรเลีย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ก็รู้อยู่แล้วว่าจะพ่ายแพ้ แต่ระดับมันแตกต่างกันเกินไป มุมมองท่านต่อมาครับ ทำไมพวกคุณถึงไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ชอบหาแต่ข้ออ้าง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันยังคงภูมิใจในตัวพวกคุณทุกคน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เมื่อคุณออกสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ คุณจะรู้ว่าคุณคือใคร ต้องเรียนรู้และสู้ต่อไป อย่าท้อถอย นักรบดาวทอง มุมมองท่านต่อมาครับ วันนี้กรรมการเป่าเข้าข้างเวียดนาม ออสเตรเลียควรจะได้จุดโทษนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวคล้ายๆกันว่า เวลาคุณแพ้ คุณก็จะโทษกรรมการ แต่ตอนนี้กรรมการเป่าเข้าข้างเวียดนาม ดูซิจะว่ายังไงอีก และความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ วันนี้แม้ว่าเวียดนามจะแพ้ แต่ก็ถือว่าน่าจับตามองอย่างมาก ผู้เล่นใหม่ที่โค้ชปาร์คนำมาเสริมทีม ถือว่ามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม หวังว่าในนัดถัดไปที่จะพบกับทีมจีน พวกเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะ วันทันยังคงเล่นแย่อยู่ โค้ชปาร์คควรจะหาคนใหม่มาแทนที่นะ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อสี่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า พวกเราพ่ายแพ้ เพราะว่ากรรมการไม่ยุติธรรม มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ เมื่อกัมพูชาเล่นกับทีมยักษ์ใหญ่ พวกเขามักจะหัวเราะเยาะพวกเรา ตอนนี้พวกเขาพบกับทีมเหล่านั้นบ้าง พวกเขากลับพูดว่ามันคือเรื่องที่ดีที่ได้เล่นกับพวกเขา และได้โปรดอย่าอิจฉาเลย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เวียดนามได้นำความอัปยศมาสู่ภูมิภาคอาเซียน ช่างน่าอับอาย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเมียนมาครับ จงอย่ายอมแพ้ และเข้มแข็งเอาไว้นะเวียดนาม อันที่จริงแล้ว พวกเราชาวเมียนมายังคงเศร้าไม่หายจากทีมฟุตบอลหญิง แต่พวกเรามาที่นี่เพื่อมาให้กำลังใจทีมเวียดนาม ขอให้โชคดีในนัดถัดไปนะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า ในระดับอาเซียน เวียดนามอาจจะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่ในระดับเอเชียหรือแม้แต่ระดับโลก มันมีทีมที่แข็งแกร่งกว่ามาก รักษาสปิริตเอาไว้นะ เวียดนาม จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวไทยครับ เข้มแข็งเอาไว้นะ สถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาแล้ว แต่อย่างน้อยทั้งไทยและเวียดนาม ก็ยังได้ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก ขอให้ทุกชาติอาเซียนตั้งเป้าในครั้งต่อไป เข้ามาถึงรอบนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และหวังว่าจะมีทีมจากอาเซียนได้เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกในอนาคต มาสู้ไปด้วยกันเถอะนะเพื่อนๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า อย่ายอมแพ้นะเวียดนาม จากมาเลเซีย ผมรู้ว่ามันคือช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทีมเวียดนาม มาเลเซียก็เช่นกัน แต่ได้โปรดอย่ายอมแพ้นะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เวียดนามเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและแข็งแกร่ง เวียดนามคือความภาคภูมิใจของชาวอาเซียน พวกเรารักคุณนะเวียดนาม หมดเวลาการแข่งขัน ออสเตรเลีย หกศูนย์ เวียดนาม คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวสิงคโปร์กล่าวว่า ผมคาดหวังว่าจะได้เห็นรูปเกมที่ใกล้เคียงกัน แต่กลับได้เห็นคลาสของทีมออสเตรเลียที่เหนือกว่ามาก ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียครับ เป็นอีกหนึ่งฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดโดยทีมเวียดนาม ถึงแม้ว่าจะแพ้ แต่พวกคุณก็ทำอย่างเต็มที่ที่ระดับความสามารถสูงสุดแล้ว พวกคุณคือทีมอันดับสองรองจากประเทศไทย ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย พวกคุณทำดีที่สุดแล้วนะเวียดนาม จากแฟนบอลมาเลเซีย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า พวกออสเตรเลียคงจะซื้อกรรมการไปแล้ว คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวมาเลเซียครับ สุดท้ายแล้ว เวียดนามก็ทำอะไรออสเตรเลียไม่ได้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ โชคดีนะออสเตรเลียจากกัมพูชา คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า เป็นไปตามคาด ดูจากฟอร์มการเล่นของเวียดนามในรายการ เอ เอฟ เอฟ คัพแล้ว แสดงให้เห็นว่าฟอร์มการเล่นของพวกเขาตกลงไปแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับ มันเกินกว่าที่เวียดนามจะต้านทานได้ ในที่สุด ออสซี่ก็ปิดฉากซะสนิทเลย มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวมาเลเซียกล่าวว่า ยังคงห่างไกลจากระดับเอเชีย และคอมเมนต์ของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวกัมพูชาครับ เวียดนาม คุณจะได้เป็นแชมป์โลกในปี สี่พันเก้าสิบ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามและชาวอาเซียน หลังจากที่ทีมชาติเวียดนามพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อสี่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สาม หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมมีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ